ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอนี้ที่จะพาคุณไปรู้จักวิธีการมีสุขภาพที่ดีขึ้น เราจะมาหาคำตอบว่าทำไมร่างกายของเราถึงทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ฮอร์โมนหนึ่งที่สำคัญในร่างกายนะครับ นั่นก็คืออินซูลิน ซึ่งทำหน้าที่เพื่อควบคุมฮอร์โมนทั้งหมด หากอินซูลินสมดุลฮอร์โมนอื่นๆ ก็จะสมดุล แต่ถ้าไม่สมดุลทุกอย่างก็จะเสียศูนย์ไปครับ อินซูลินจะหลั่งออกมาจากตับอ่อนนะครับ และถูกปล่อยออกมาเมื่อระดับกลูโคสในเลือดเพิ่มขึ้น อินซูลินมีหน้าที่ลดระดับน้ำตาลในเลือดครับ ซึ่งเป็นกระบวนการตามธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยได้รับพลังงานและทำงานได้ตามปกติ แต่ในปัจจุบันเราเนี่ยกดดันตับอ่อนอย่างไม่ถูกวิธีครับ เช่นทันทีที่คุณตื่นนอนตอนเช้า เราทานขนม ช็อกโกแลตหรือกาแฟกับน้ำตาล เมื่อน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น อินซูลินจะถูกปล่อยออกมาเพื่อปรับระดับน้ำตาลลง แต่หากระดับอินซูลินยังสูง ร่างกายจะไม่สามารถดึงพลังงานจากไขมันที่สะสมมาใช้ ทำให้เราหิวและต้องการน้ำตาลเพิ่มอีก อาจจะทำให้เราทานของว่างหรือเครื่องดื่มหวานอย่างต่อเนื่อง กลูโคสก็เพิ่มขึ้นอีกครั้ง และอินซูลินยังไม่ทันหมดไป ส่งผลให้ระดับอินซูลินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ไขมันจึงถูกสะสมในบริเวณที่ไม่พึงประสงค์ เช่นหน้าท้อง สะโพก ใต้แขน ซึ่งเป็นบริเวณที่ยากจะกำจัดออก การรับประทานอาหารว่าง มื้อเที่ยง มื้อเย็น และของว่างตอนดึก ทำให้ร่างกายเนี่ยท่วมไปด้วยอินซูลินตลอดทั้งวันครับ ส่งผลกระทบต่อฮอร์โมน อารมณ์ พลังงาน และสุขภาพทางเพศ โปรแกรมปรับสมดุลอินซูลิน โปรแกรมของเราพร้อมผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ระดับอินซูลินต่ำลงได้นาน โดยไม่ต้องอดอาหาร เมื่อคุณดื่มผลิตภัณฑ์นี้ มันจะเติมครึ่งหนึ่งของกระเพาะอาหารด้วยใยอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุ ซึ่งช่วยลดปัญหาการขาดวิตามินในระหว่างโปรแกรม สามสิบ หรือ หกสิบ วันครับ คุณจะรู้สึกถึงพลังงานเพิ่มขึ้น กิจกรรมประจำวันดีขึ้น และปัญหาผิวจะลดลงครับ เมื่อใยอาหารที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำในผลิตภัณฑ์นี้ทำงาน มันจะจับน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตในกระเพาะอาหารทำให้ระดับกลูโคสไม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และระดับอินซูลินจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก่อนจะลดลงอีกครั้ง ส่งผลให้ร่างกายเนี่ยกลับมาเผาผลาญไขมันได้ตามปกติครับ เนื่องจากใยอาหารอยู่ในกระเพาะอาหารนาน สี่ถึงหก ชั่วโมง คุณจะเริ่มรู้สึกอิ่มและไม่อยากทานของว่างครับ ทำให้การทำงานของตับอ่อนไม่ถูกรบกวน การรักษาระดับอินซูลิน และการเผาผลาญไขมัน การทานอาหารมื้อแรกควรเป็นเวลา สิบสอง นาฬิกา และดื่มผลิตภัณฑ์ก่อนมื้ออาหาร มื้อที่สอง ควรทานเวลา สิบแปด หรือ สิบเก้า นาฬิกาครับ โดยดื่มผลิตภัณฑ์ก่อนมื้ออาหาร เพื่อรักษาระดับอินซูลินให้ต่ำตลอดทั้งวันจนถึงวันถัดไปครับ ตอนเช้าคุณสามารถดื่มผลิตภัณฑ์ชาสูตรเฉพาะของเราเพื่อแทนกาแฟหรือเครื่องดื่มหวาน แต่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่น มีพลังตลอดทั้งวันภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ คุณจะลืมความต้องการดื่มกาแฟ เพราะพลังและความสดชื่นที่ได้รับจากผลิตภัณฑ์นี้เพียงพอตลอดวันครับ หากคุณรักษาระดับอินซูลินให้ต่ำได้ สามสิบถึงหกสิบ วัน ระบบการเผาผลาญของคุณจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทำให้คุณดูสดใส อ่อนเยาว์มีพลังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับปัญหาสุขภาพเช่นน้ำตาลในเลือดความดันหรือคอเลสเตอรอลอาจดีขึ้นได้อย่างมากครับแล้วก็แพทย์อาจแนะนำให้ลดหรือหยุดยาที่คุณใช้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น สุขภาพจะแข็งแรงขึ้น หลังจากดูคลิปนี้ส่งข้อความถึงผมเพื่อรับลิงก์สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในประเทศของคุณครับ โปรแกรมนี้มีการติดตามผลนะครับ จะมีบทเรียนเพื่อให้คุณเข้าใจว่าร่างกายของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงยังไง ผู้เข้าร่วมยังสามารถแชร์ประสบการณ์และก็ผลลัพธ์ของคุณเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะครับ เรากำลังรอคุณส่งข้อความมาเพื่อรับลิงก์สั่งซื้อ และมาเริ่มต้นการเดินทางสู่สุขภาพดีกันครับ